สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชบาไก่ชนค่ะ
หุ่นหมีไก่ชนครับผม
กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการเกิดมาดัง
เกิดมาดัง
วันนี้นะคะจะมาพูดถึงตัวเก่งของป๋าแก่ซุ้มเด็กเพชรค่ะเจ้าตัวนี้นะคะมีนามว่าเจ้ารูดซับนั่นเอง
ครับผม
เจ้ารูดซับตัวนี้นะคะเป็นลูกเกิดของป๋าแก่เลยแหละ
ครับ
พ่อนะคะคือเจ้าสารับทรัพย์ค่ะ เจ้าสารับทรัพย์ก็เป็นตัวเก่งเมื่อปี หกหก เคยไปเจอกับเจ้ามาริโอของซุ้มกำนันแจ้นะคะ
ครับ
นัดนั้นเสมอกันมา หกยก
ได้ ครับ
ส่วนแม่ค่ะเป็นลูกสาวนช
ครับ
ค่ะ แล้วก็คอกเนี้ยมี สี่ ตัว ตัวผู้หมดเลยนะคะ
อ่า
แต่ว่าไปดาวแล้วหนึ่งเหลือสาม เก่งใช้ได้ทุกตัวเลย สาม ตัวนี้ แต่เก่งที่สุดคือเจ้ารูดซับ
ครับผม
เขาก็เลยเอามาจับเตะเช็คสรุปว่าใช้ได้
อ่าฮะ
นั่นแหละป๋าแก่ก็เลยเอาออกไปทำการแสดงเลย สถิติมีกี่ไฟท์คะ
สถิตินะครับของเจ้าลูกซับตัวนี้นะครับ โดยรวมแล้วอยู่ที่สามไฟเนาะ
ค่ะ
ก็ไฟแรกนะครับ ออกไปแรกแข่งที่อาดามาซิตี้วันนั้นก็ชนะไอ้กับหน่อยมา
อืม
แล้วก็ไฟที่สองนะครับที่ทอธิริยาวันนั้นครับเจอกับตัวเก่งตัวดังของฟ้าประธานห้าสิบหกเลย
ค่ะ อืม
อย่างเจ้าแดงดาวร้ายวันนั้นก็ชิงกันที่
อืม
สี่ เอ็มเป็นทางด้านเจ้าลูกซับนะครับชนะยกสาม
ค่ะ ใช่
ส่วนไฟที่สามนะครับไฟล่าสุดที่ผ่านมาเนาะก็เจอกับซุ้มใหญ่ซุ้มดังนะครับอย่างโพใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สนามอาดามาซิตี้วันนั้นก็ชิงกันที่
อืม
สี่จุดสี่ เอ็ม ครับเป็นทางด้านเจ้าลูกซับนะครับชนะยกห้า
ใช่ ใช่
หลังจากชนะไฟล่าสุดมานะครับก็หลุดถ่ายเนาะพอถ่ายเต็มมาก็เลี้ยงทำเนื้อทำตัวแล้วก็ไล่แข็งอยู่ที่ซุ้มนะครับแล้วก็ออกหาคู่ที่ภาคกลางแต่ว่าไม่มีใครดูตัวแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาได้คู่กับทางด้านชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์มนะครับอย่างเจ้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ ใช่ อ่าใช่ ค่ะ อืม
ในไฟนี้ครับผม
ค่ะ สไตล์การชนเป็นยังไงบ้างคะเจ้ารูดซับ
สไตล์ของเจ้าลูกซับตัวนี้นะครับก็เป็นไก่หน้าหงอนได้หน้าคางได้นะครับมีแข้งหน้านำเป็นไก่ที่ขยับขยายหาช่องเก่งครับแล้วก็แข้งดีมากครับตัวนี้ก็ที่มีอัปเดตมาจากป๋าแก่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ่ายเต็มมาปีนี้นะครับเก่งกว่าเดิม
อืมอืมอืมตีแม่นกว่าเดิม
เป็นไก่แข้งดีกว่าเดิมแล้วก็ใช้ต่อจัดมากครับผม
อืม ใช่ค่ะ แล้วสไตล์เจ้าหนึ่งเก้าหนึ่งของชอโชคเจริญเก้าแปดเหรอคะ
สไตล์ของเจ้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นไก่เดินทำเป็นไก่หน้าหงอนแข้งดีแล้วก็ซัด
ค่ะ อืม
ครับโดยรวมก็ประมาณนี้
อืม ค่ะ ส่วนตอเนี่ยของทางด้านเด็กเพชรเจ้ารูดซับเนี่ยพันเจ็ดเจ็ด
อ่า
ของเจ้าหนึ่งเก้าหนึ่งของชอโชคเจริญเก้าแปดเนี่ยพันเจ็ดหก
ครับ
นี่แหละค่ะคือคู่ประวัติศาสตร์อีกหนึ่งคู่ของเดือนเมษายนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ ค่ะที่มหาลาภนะคะ สินสอดตอนนี้เป็น สิบเจ็ดจุดหก เอ็ม แล้วเรียบร้อย
ครับ
ขยับขยายอย่างต่อเนื่องเลยจาก สิบเอ็ด เป็น สิบสามจุดสอง
อ่า
ล่าสุดนะคะ อัปเดตมา สิบเจ็ดจุดหก เอ็ม แล้ว
ครับ
มาลุ้นกันได้เลยว่าจะมีทะลุ ยี่สิบ หรือเปล่าแต่คาดว่ามีแน่นอนนะคะ
ใช่ ครับ
ก็ฝากติดตามได้เลยสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าของเจ้ารูดซับหรือว่าเจ้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ หรือว่าวันที่ ยี่สิบ เมษายนอยากดูถ่ายทอดสดด้วยกันแบบชัดๆเต็มๆนะคะ ก็เข้ามาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านไก่ชน ดอท คอม นะคะ และก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้สนับสนุนหลักของพวกเราเลย
ครับผม
ก็คือผลิตภัณฑ์จากคุณม็อบนะคะ ผงขมิ้นแดงตราเพชรศิลาค่ะ ดรเซฟ แล้วก็ยาบำรุงไก่มหาชัยนั่นเองเนี่ยคือผู้สนับสนุนหลักนะคะสำหรับผู้สนับสนุนท่านอื่นที่อยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราทีมงานบ้านไก่ชนสามารถติดต่อได้ตรงนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็สงกรานต์นี้ปีนี้นะคะ
ครับผม
ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่าน แล้วก็ขออวยพรอวยชัยนะคะ
ครับ
เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยสำหรับพี่ๆทีมงาน
ครับ
พี่ๆท่านอื่นก็ขอให้หมานๆกันตลอดทั้งปีเลยนะคะพี่หุ่นหมีบ้าง
ครับผม แล้วก็ เมาแล้วก็อย่าขับนะขับบ้านก็
<laughs>
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กลับไปหาครอบครัวนะครับพาลูกพาหลานไปเที่ยวเนาะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นห่วงครับระมัดระวังกันด้วย
ใช่
ครับผม
สงกรานต์นี้เขาให้กลับบ้านนะคะ ไม่ใช่ให้กลับไปหาคนเก่านะจ๊ะ <laughs> โอเค
และคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีศึกษาและสืบสานกีฬาไก่ชนพื้นบ้านของประเทศไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผม
ค่ะ ส่วน อี พี หน้านะคะ เราทั้งสองคนจะนำไก่เก่งไม่เลือกเกิดตัวไหนในประเทศไทยมานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านไก่ชนของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าในรายการเกิดมาดัง
เกิดมาดัง
สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ
บ